เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่น เติมความฝันให้แผ่นดินควานทองเหนือดินทั่วทินไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักไทยสามัคคีปรองดองเดินตามคันลองของความพอเพียง
เหนือใต้อีสานออกตกคือมรดกแห่งความสามัคคี คนไทยเป็นไทยวันนี้กินดีอยู่ดีทั้งมีชื่อเสียงเหนือสิ่งอื่นใดใต้ล่ามิอาจสรรหาถ้อยคำร้อยเรียงเทียบได้น้ำพระทัยหล่อเลี้ยงพระสกนิกรให้อยู่เย็นเป็นสุข ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 16:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงจากชั้น 16 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นจำนวนมากพร้อมกับเปล่งเสียงส่งพระเจริญกันอย่างกึกก้อง ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์ในชุดสูทสีส้มและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถฉลองพระองค์ในชุดสีฟ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2552 ตามแถลงการสำนักพระราชวังฉบับแรกเนื่องจากมีพระประหลอดและมีพระอาการอ่อนเพลียตลอดจนเสวยพระกยาหารได้น้อยลงคณะแพทย์จึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชเพื่อตรวจหาสาเหตุพร้อมกับถวายการรักษาและแม้จะประทับณโรงพยาบาลศิริราชก็ยังคงทรงงานเพื่อช่วยเหลือราษฎรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับเฝ้าพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณโรงพยาบาลด้วยและเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2555 สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระประชวรทรงรู้สึกเวียนพระเศียรและทรงเสเล็กน้อยขณะทรงพระดำเนินออกพระกำลังคณะแพทย์จึงถวายการตรวจพระวรกายตรวจพระสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กพบว่ามีการขาดเลือดเล็กน้อยที่พระสมองส่วนหลังด้านขวาจึงขอพระราชทานพระราชานุญาตถวายพระโอสถและให้ทรงงดพระราชกิจชั่วระยะเวลาหนึ่ง และในวันนี้นับเป็นอีกวันแห่งความปลื้มปิติของพสกนิกรที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระวรกายแข็งแรงและเสด็จพระราชดำเนินไปพักผ่อนพระราชอิริยาบถที่วังไกลกังวลระยะหนึ่งตามคำกราบบังคมทูลของคณะแพทย์เพื่อให้ทรงมีพระวรกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นและให้ทรงพระสำราญโดยรวมระยะเวลาที่ประทับณโรงพยาบาลศิริราชเพื่อทรงรักษาพระวรกายเป็นเวลา3 ปี 10 เดือนเศษ และเมื่อเวลา 18:49 น.ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งถึงยังวังไกลกังวลโดยตลอดเส้นทางถนนเพชรเกษมมีประสบนิกรจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมโบกธงชาติธงพระปรมาภิไธยภปรและธงพระนามาภิไธยสก ท่ามกลางเทียนที่จุดขึ้นนับหมื่นดวงและเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องตลอดเส้นทางที่รถยนต์พระที่นั่งผ่านโดยเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวลเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ4 ปีหลังจากประทับณวังไกลกังวลครั้งล่าสุดเมื่อปี 2552 วังไกลกังวลเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมอยู่เสมอโดยไม่เพียงเป็นการประทับพักพระราชอิริยาบถหากแต่ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพสกนิกรพร้อมพระราชทานความช่วยเหลือเมื่อทรงทราบถึงความเดือดร้อนก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆซึ่งได้พระราชทานพระราชดำริและพระราชทรัพย์ทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานทั้งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย วันนี้เวลา 11:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2555 ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิระพระวรชายาโดยเสด็จด้วยในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าเมื่อมีความรู้ความคิดควรจะนำมาเชื่อมโยงประสมประสานปรับปรุงกันด้วยความคิดพิจารณาแล้วนำออกใช้ให้ได้ผลจุดใดเสื่อมก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงจุดที่ดีอยู่ก็ส่งเสริมให้มั่นคงยิ่งขึ้นถ้าเราพร้อมกันปฏิบัติงานของชาติทำนองนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเป็นลำดับแน่นอนว่าจะเอาชนะอุปสรรคและอันตรายใดๆทุกอย่างได้จะสามารถดำรงความเป็นไทยและนำพาประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยสวัสดี จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ต่อจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทั้งในภาคเช้าและบ่ายรวมทั้งสิ้น 5,967 คนโดยมีบัณฑิตพิการรุ่นที่ 7 เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรด้วย วันนี้เวลา 9:07 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2556 ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลังสตรีไทยพลังพัฒนาประเทศเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเพื่อให้สังคมตระหนักถึงบทบาทและความสามารถของสตรีไทยในด้านต่างๆที่เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศโอกาสนี้พระราชทานโล่เชิดชูเกียรติแก่สตรีไทยดีเด่นและเยาวสตรีไทยดีเด่นทั้งสิ้น 137 คนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสตรีไทยทรงเน้นหน้าที่หลักของสตรีไทย 4 ประการคือพึงทำหน้าที่แม่ให้สมบูรณ์พึงทำหน้าที่แม่บ้านให้ดีพึงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นสตรีไทยและพึงฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ความสามารถเชิดชูเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สืบทอดยังอนุชนรุ่นต่อๆไป จากนั้นเวลา 10:28 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมิคาเอล เฮมนิติวินเดอร์เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทยและนายไมเคิลแฮนสันผู้อำนวยการจัดทำซีดีเพลงพระราชนิพนธ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายซีดีเพลงพระราชนิพนธ์ชุดพิเศษซึ่งเจ้าชายเฮนริกพระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่ 2 แห่งเดนมาร์กมีพระราชดำริให้จัดทำโดยทรงเปียโนและทรงอ่านบทกวีพระราชนิพนธ์ในซีดีดังกล่าว ต่อมาเวลา 14 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนเซนหลุยฉะเชิงเทราอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราทรงเปิดอาคารเซนหลุยวิทยาคารที่มูลนิธิคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทยสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอาคารหลังเดิมเป็นอาคาร 6 ชั้นมีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องปฏิบัติการทางภาษาและห้องประกอบการบางส่วนโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลงานดีเด่นของโรงเรียนอาทิรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา 2555 และรางวัลโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญศึกษาที่มีระบบประกันคุณภาพในสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยดีมากและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานดีมากโรงเรียนเซนหลุยฉะเชิงเทราเป็นโรงเรียนของมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยตั้งขึ้นเมื่อปี 2491 ให้บริการทางการศึกษาแก่บุตรหลานในจังหวัดฉะเชิงเทราปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 3,548 คนครูไทย 254 คนครูต่างชาติ 30 คน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาที่โรงเรียนดัดดรุณีเป็นอาคารอเนกประสงค์ 5 ชั้นใช้จัดการเรียนการสอนจัดประชุมและจัดกิจกรรมต่างๆมีห้องสมุดแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคลากรนักเรียนและประชาชนทั่วไปโรงเรียนดัดดรุณีเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษตั้งเมื่อปี 2458 ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรับเฉพาะนักเรียนหญิงระดับมัธยมศึกษาใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และในเวลา 18:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายฉัวชิวซานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยนำนายจอชเยียวประธานสภาที่ปรึกษานานาชาติมหาวิทยาลัยนาลันทาสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ในฐานะที่ทรงเป็นสมาชิกที่ปรึกษานานาชาติของมหาวิทยาลัยในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารเย็นด้วย วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2555 เป็นวันแรกปีนี้สภามหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาอาชีวศึกษาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม 2,761 คนพร้อมพระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าก่อนจะทำงานใดควรเข้าใจวัตถุประสงค์และขอบเขตของงานให้กระจ่างชัดเพื่อสามารถกำหนดแนวทางและวิธีปฏิบัติงานที่ถูกต้องเหมาะสมและสามารถวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนได้อย่างรอบคอบรัดกุมและหมั่นพิจารณาแก้ไขงานที่ทำด้วยความละเอียดรอบคอบและปรับปรุงพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอจนงานที่ทำสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้เวลา 15:28 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังอาคารแพทยพัฒน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเป็นประธานงานอาสากาชาดบำรุงขวัญผู้ป่วยประจำปี 2556 ในการนี้ประธานถุงของขวัญแก่ผู้แทนอาสากาชาดเพื่อบำรุงขวัญผู้ป่วยพระภิกษุอาพาธผู้ป่วยสามัญทหารตำรวจที่บาดเจ็บและเด็กกำพร้าในการนี้ประธานโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้แทนเหล่ากาชาด 8 จังหวัดผู้บริหารโรงเรียนดีเด่นโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดพร้อมประธานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนกิจกรรมสำนักงานอาสากาชาด จากนั้นเสด็จไปชุมชนนิมิตใหม่เขตมีนบุรีทรงเปิดศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งสำนักงานอาสากาชาดจัดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ฝึกอบรมความรู้และทักษะการทำเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและงานอาชีพให้ผู้ติดเชื้อ HIV และชาวชุมชนนิมิตใหม่โดยปรับปรุงพื้นที่ว่างเปล่าส่วนหนึ่งให้ชุมชนเป็นแปลงเกษตรปลูกผักปลอดสารพิษเลี้ยงปลาและทำน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาล้างจานได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนอกจากนี้ยังนำขยะมารีไซเคิลรวมถึงนำเครื่องคอมพิวเตอร์และเฟอร์นิเจอร์เก่าที่มีผู้บริจาคมาคัดแยกชิ้นส่วนจำหน่ายเป็นรายได้เสริมช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ HIV ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีอาชีพที่มั่นคงและอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างปกติ ทั้งนี้นะคะสำนักพระราชวังได้แจ้งปิดการลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ